ว่าชีวิตนั่นก็เหมือนกับการจืนเล่าแหละแต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราสั่งได้ขอสายเซบอสครับเฮียอูดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลยเป็นไงบ้างวะเป็นมะเร็งอ่ะมันพ่อกูเลย <laughs> มรดกไปก <laughs> ูก็มีสิ่งที่กูอยากทำก่อนตายมึงอยากทำอะไรเนี่ยไปโดดล่มปีนผาบันจี้จ้ามั้ ยังไม่เคยเลยกูอยากไปเจอแฟนเก่ามึงห้ามบอกว่ากูป่วยน้อยกูไม่อยากให้มันรู้อยมันคงไม่รู้หรอกที่กูอยากกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยเพราะกูอยากไปบอกลาเขา คืออะไรวะทำสััมพนธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ยวันหนึ่งมมืกอจะเมาเป็นหมาไว้เดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดกอลิสแดน n ์นูน่าส t เทียร์ส after the rain <c oughs> มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอเ้ย่จะมึงนั่งรอ,อกูทํานี่มึงรอถึงเช้านะเผอเผอเล่าที่นี่มันไม่พอด้วยกูขอให้มึงแดกแก้วที่สําคัญที่สุดของมึงอะเคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเรลัแต่ตหายอยู่แล้วรักเรา<ะ>หรอรักเราแล้วทำยีอะเราทำไมวะ กลับไปหาแฟนเก่ามึงเหมือนกลับไปเปิดแพ้เ็าอีกมึงกลับไปทำ้ายเขาอีก l a n o w มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่กล้กลไกลมีคืนวันมีวันแลาเธอร่วมทางกันงานกันนั้นพี่ขอโทษ l a n o w หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามาเธอวันล